ปัญหาฝ้าสาเหตุที่คุณยังไม่หายนะคะ เพราะฝ้ามีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะคะ รักษาถูกวิธีนะคะ เห็นผลแน่นอน ฝ้าแบบที่หนึ่งค่ะ เขาเรียกว่าฝ้าแดด ฝ้าแดดนะคะ เราเองนะคะ หน้าเราค่อนข้างเซนซิทีฟกับความร้อนและก็แสงไฟนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรใช้เครื่องสำอางที่เป็นฐานน้ำไม่ใช่ฐานน้ำมันนะคะ ตัวนี้นะคะจะทำให้หน้าเราไม่ไวต่อแสงที่สำคัญค่ะ อย่าใช้พวก whitening เร่งความขาวนะคะ เพราะจะทำให้หน้าเราส่งผลเสียในระยะยาวค่ะ วันนี้เกดมีเจ้าตัวนี้เลยมาแนะนำนะคะ เขาเรียกว่า Jolasma นะคะ เป็นเซรั่มฐานน้ำนะคะ ซึ่งเซรั่มฐานน้ำเนี่ยทำยากกว่าเซรั่มฐานอื่นๆมากมายนะคะ เพราะสามารถที่จะส่งสารสกัดลงลึกเข้าไปใต้ผิวนะคะ และยังคงความชุ่มชื้นด้านบนได้อีกด้วย ตัวนี้นะคะ ผ่านการทดสอบจาก Dermatologist Test ประเทศญี่ปุ่นมาเรียบร้อยแล้วว่าไม่เกิดอาการแพ้ใดทั้งสิ้น และไม่เกิดผลเสียระยะยาวค่ะ ต่อมาฝ้าอีกสองแบบค่ะ เขาเรียกว่าฝ้าเลือดและฝ้าฮอร์โมน ฝ้าสองแบบนี้เกิดจากความผิดปกติจากภายในร่างกายของเรา เราเลยจะต้องปรับสมดุลในร่างกายด้วยนะคะ วันนี้ค่ะแนะนำนี่เลยสำหรับฝ้าเลือดและฝ้าฮอร์โมนนะคะ ก็คือตัว Jolasun ค่ะ ตัวนี้นะคะจะแบ่งออกมาเป็นสองสูตรด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นสูตรเช้าและสูตรตอนก่อนนอนทำให้เรานะคะสามารถดูแลผิวของเรานะคะ ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตัวตัวตัวแรกเลยก็คือตอนเช้านะคะ ตัวนี้จะช่วยป้องกันแสงแดดด้วยนะคะทำให้เม็ดสีผิวเราอ่ะไม่ถูกเร่งการผลิตเม็ดเมลานินขึ้นมาดำขึ้นเร็วนะคะ และช่วยยับยั้งฝ้าใหม่และสลายฝ้าเก่าอีกด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ คนที่เป็นฝ้าส่วนใหญ่แล้วบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยจะหน้าแห้งมากๆเลยนะคะ แล้วก็เริ่มมีริ้วรอยนะคะ ตัวนี้นะคะทำหน้าที่ดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่าเลยทีเดียว จะช่วยทำให้ผิวใสนะคะ อุ้มน้ำนะคะ แล้วก็กระชับรูขุมขน วันนี้นะคะจะมีโปรโมชั่นทั้งหมดเลยนะคะ ขายเป็นเซตหมดเลยนะคะ หรือจะเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ ยังไงนะคะ ทักกันเข้ามานะคะ ทีมที่ปรึกษาเรื่องผิวของเราพร้อมดูแลทุกคนทั่วโลกค่ะ